วันนี้ทางด้าน IT นะครับผมรับหน้าที่มาอธิบายเรื่องสำคัญ 3 เรื่องนะครับ 1 ก็คือเรื่องบัญชีออนไลน์สำหรับนักศึกษา 2 คือเรื่องของการเรียนออนไลน์ในเทอม1/63 นี้นะครับว่าจะเรียนกันยังไงวิธีไหน 3 ก็เป็นช่องทางที่นักศึกษาจะได้รับทราบข่าวสารนะครับล่าสุดของคณะ นะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือบัญชีออนไลน์นะครับ นักศึกษาจะต้องนะครับ รู้ก่อนก็คือว่า นักศึกษาทุกท่านเนี่ยจะต้องใช้บัญชีที่เรียกว่า ICIT Account นะครับ ICIT ก็คือสำนักคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งสำนักคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยจะดูแลนะครับ ระบบสารสนเทศเนี่ยของทั้งมหาวิทยาลัย ซึ่งจะเหมือนกันของทุกคณะนะครับ ระบบบัญชี ICIT Account เนี่ยหลังจากที่นักศึกษาได้ขึ้นทะเบียนไปเมื่อวานแล้วเนี่ยนะครับ นักศึกษาอย่าลืมเข้าไปเปิดใช้งานนะครับในเว็บไซต์ของ ICIT นะครับก็สามารถเข้าไปที่ ลอง search ดูก็ได้ครับ ICIT แล้วก็ Account แล้วก็ KMUTNB นะครับเข้าไปในหน้าเว็บก็จะมีลิงก์ในการเปิดใช้งาน นะครับขอให้นักศึกษาเข้าไปเปิดใช้งานให้พร้อมก่อนเปิดเทอมนะครับเพื่อที่จะ ได้สิทธิ์เข้าไปในระบบต่างๆนะครับ ICIT Account เนี่ยจะทำให้นักศึกษาสามารถนะครับเชื่อมต่อนะครับ กับ Wi-Fi ของทั้งมหาวิทยาลัยแล้วก็ของทั้งคณะได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ Wi-Fi ต่างๆ ที่มันจะลงท้ายด้วย AIS หรือว่า True เนี่ยก็สามารถเข้าด้วย บัญชี ICIT Account ได้นะครับ ของทางคณะเนี่ยก็จะเป็น อินเทอร์เน็ตที่นะครับชื่อว่า ENG Wi-Fi นะครับเป็นหลักเลย นักศึกษาก็ใช้บัญชี ICIT Account เนี่ยแล้วก็ Password ในการเข้าถึงได้เลย นะครับ บัญชี ICIT Account เนี่ยก็ยังมีนะครับ มีระบบอื่นๆที่เชื่อมโยงกันอีก เช่นระบบของ Microsoft นะครับ ทุกคนรู้จัก Microsoft ดีนะครับ นักศึกษาสามารถใช้บัญชี ICIT Account เนี่ย นะครับในการล็อกอินเข้าไปใช้ระบบไม่ว่าจะเป็น Outlook นะครับ Microsoft Office ต่างๆ ได้นะครับ ฟรีนะครับตามสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเราเป็น สิทธิ์ของนักศึกษามจพทุกท่านนะครับ เขาที่ 1 เป็นอันนี้ อีก Account หนึ่งก็คือเราเรียกว่า Google Account นะครับ นักศึกษาก็จะนะครับได้นะครับใช้อีกบัญชีหนึ่งก็คือเป็น Google Account ใน Google Account เนี่ยนักศึกษาไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ หลังจากลงทะเบียนประมาณ 2 วันเนี่ย นะครับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะอัปโหลดข้อมูลเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีบัญชี Google Account ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ บัญชี Google Account เนี่ยนะครับก็จะเป็นรหัสนักศึกษานะครับ ตามด้วย at นะครับ email.kmutnb.ac.th บัญชี Google เนี่ยก็นะครับสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆของ Google นะครับ โดยเฉพาะเทอมนี้เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยนะครับอาจารย์หลายๆท่านจะใช้ Google Classroom นะครับ จะใช้ Google Drive ต่างๆเนี่ยในการสื่อสารกับนักศึกษาดังนั้น นักศึกษาเนี่ยควรจะต้องเข้าไปเช็คว่าเราจะสามารถล็อกอิน Google Account เนี่ยนะครับด้วย username password อะไรบ้างนะครับอยากให้เตรียมให้พร้อมก่อนเปิดเทอมนะครับเพราะว่าเปิดเทอมเนี่ย แน่นอนว่าต้องใช้งานระบบพวกนี้นะครับให้ได้ก่อนนะครับ หัวข้อที่2นะครับที่ผมต้องพูดถึงเลยก็คือวิธีการเรียนนะครับในเทอม1/63เนี่ยหลายวิชาจะเรียนออนไลน์นะครับบางวิชาถ้าไม่แออัดมากเนี่ยอาจารย์อาจจะเรียกให้มาเรียนในที่ห้องนะครับหรือบางวิชาก็จะ ขอให้นักศึกษามาพบอาจารย์ในครั้งแรกก่อนเพื่อที่จะได้นัดแนะตกลงกันว่าจะเรียนด้วยวิธีไหนนะครับ ทีนี้ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยมันจะมีการอัปเดตกันค่อนข้างรายวันเลยนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยพอสมควรนะครับ แล้วก็โปรแกรมที่ใช้เนี่ยก็หลักๆจะเป็นโปรแกรม Zoom นะครับถ้านักศึกษายังไม่เคยใช้ลองเข้าไปดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีนะครับโปรแกรม Zoom หรืออาจจะเป็นโปรแกรมอื่นๆก็ตาม ถ้าเป็นโปรแกรม Zoom เนี่ยนะครับก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยล็อกอินด้วย Google Account ของนักศึกษานะครับที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับก็คือเป็น Account แล้วก็ @email.kmutnb ตัวนั้นเนี่ยนักศึกษาสามารถ ใช้ล็อกอินในโปรแกรม Zoom ได้เลย ทีนี้ทำยังไงถึงจะรู้ข้อมูลนะครับ ทางคณะเนี่ยก็ได้รวบรวมข้อมูลอัปเดตล่าสุดของขบวนวิชาต่างๆเนี่ยไว้ในหน้าเว็บไซต์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วนะครับเชื่อว่านักศึกษารู้อยู่แล้วนะเว็บไซต์ของคณะ หาไม่ยากนะครับเข้าไปที่หน้าแรกเนี่ยนักศึกษา จะมีลิงก์นะครับเพื่อเข้าไปดูนะครับข้อมูลขบวนวิชาว่าวิชาเนี่ยตารางเรียนวันไหนสอนด้วยวิธีอะไรนะครับสอนด้วยถ้าเป็นออนไลน์ก็จะมีลิงก์ในการสอนออนไลน์ให้นักศึกษากดคลิกเข้าไปได้ แต่ถ้านักศึกษาจะเข้าดูข้อมูลตรงนี้นักศึกษาก็จะต้องใช้ Google Account นะครับเพื่อเป็นการป้องกันข้อมูลไม่ให้เผยแพร่ไปสู่ บุคคลภายนอกมากเกินไปนะครับเราก็จะป้องกัน ข้อมูลตรงนี้ด้วย Google Account ถ้านักศึกษายังเปิดใช้ไม่ได้ก็อาจจะ ให้เพื่อนส่งข้อมูลให้ก็ได้นะครับในช่วงก่อนเปิดเทอมตรงนี้นะครับแต่ข้อมูลเนี่ยอยากจะให้มาอัปเดต ตรงก่อนเปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าบางวิชาเนี่ยอาจารย์อาจจะมีการขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับในช่วงนี้ นะครับข้อมูลทุกอย่างอยู่ในหน้าเว็บไซต์นะครับก็คือ www.eng นะครับ .kmutnb.ac.th นะครับอยู่ในหน้าแรกเลยนะครับแล้วการใช้งานห้องเรียน Zoom เนี่ยก็ไม่ยากนะครับนักศึกษาลองฝึกใช้งานกับเพื่อนๆในกลุ่มก่อนก็ได้นะครับแล้วก็นักศึกษาปีหนึ่งหลายภาควิชาเนี่ยก็จะมีการประถมนิเทศผ่านโปรแกรม Zoom อยู่แล้วเชื่อว่านักศึกษาสามารถใช้งานได้นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องข้อมูลข่าวสารนะครับ หลายอย่างเนี่ย มันจะ เรียกว่าเป็นข้อมูลสำคัญที่เป็นประโยชน์เนี่ยนะครับ ทางคณะก็จะรวบรวมไว้ในที่เดียวเลยก็คือทางเว็บไซต์ของคณะก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ เรื่องการเรียนเรื่องกิจกรรมต่างๆ อีกอันนึงที่อยากให้ติดตามก็คือ Facebook คณะ ซึ่งก็เป็น Facebook ที่เรานะครับไลฟ์นะครับเพื่อจะถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งนักศึกษาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับ เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ เพิ่มเติมทางด้าน IT ก็คือทางคณะนะครับมี ศูนย์คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งจะดูแลทางด้านคอมพิวเตอร์ทุกเรื่องเลยของนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้อง co-working space เรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ เรื่องทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์นักศึกษามีปัญหาเนี่ยสามารถมาติดต่อได้ที่ชั้น 3 นะครับของอาคาร 82 ก็คืออาคารหลักของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือตรงชั้น 7 นะครับของอาคาร 88 นะครับ ในศูนย์คอมก็จะมีพื้นที่รองรับให้นักศึกษามานั่งใช้งานนะครับ โดยเฉพาะในปี 1 ที่อาจจะมีอุปกรณ์ไม่พร้อมเนี่ยนักศึกษาจะมานั่งใช้งานเครื่องมือใช้งานคอมพิวเตอร์ นะครับ มายืมแท็บเล็ตยืม iPad เนี่ยมาใช้งานได้นะครับ แล้วก็ ในช่วงเปิดเทอมนี้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่นักศึกษาสามารถยืมใช้งานได้เพิ่มเติมนะครับ นักศึกษาบางท่านเนี่ยอาจจะยังเตรียมอุปกรณ์ได้ไม่พร้อมในการเรียนออนไลน์ก็สามารถมายืมโดยที่ติดต่อที่ศูนย์คอมได้นะครับ แล้วก็ที่ศูนย์คอมก็จะมีเว็บไซต์นะครับ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะในเรื่องของ โปรแกรมอุปกรณ์ต่างๆ มีอะไรบ้างเนี่ยก็อยากให้นักศึกษาเข้าไปดูนะครับ ถ้านักศึกษา สแกนไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ก็ย้อนกลับนะครับ ย้อนวิดีโอกลับมาสแกนทีหลังได้นะครับ ก็ วันนี้ผมก็มีเรื่องแจ้งให้ทราบเท่านี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ และขอให้ทุกศึกษาประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับ มีความสุขกับการเรียนให้มากนะครับผม สวัสดีครับ